มึงอย่ามาประเทศนี้
เพราะอะไรครับ
อะไรที่เป็นปัญหาของประเทศอื่นนะฮะอย่างอเมริกาอย่างยุโรปเนี่ยทานโทษตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยบุกเข้าไปทำลายพืชผล บุกไปทำลายผลิตผลของเขาไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวโพดปาทังก้าลุยเข้าไปแบบไม่เกิน2 วัน ไร่นาพินาศหมดท่านประธาน แต่ตั๊กแตนปาทังก้าอาจหาญบุกประเทศไทยแล้วบุกผิดภาค
มันนึกยังไงครับ
บุกไปอีสาน บุกคนเดียวท่านประธาน
เกิดอะไรขึ้นครับ
หัวหน้าฝูงมันไปส่งข่าวบอกมึงอย่ามาประเทศนี้
เพราะอะไรครับ
มันตั้งกระทะรอเลย ทอดใส่น้ำมันต้มอุ่นๆรอพอบินมาถึงร้อนพอดี มาเมื่อไหร่กูร้อนพร้อมทอด
มันมาหายนะที่นี่นะ
มันมาสูญ